ภายใต้ร่มเงาแห่งสังคมไทย ที่ซึ่งรากเหง้าของความเชื่อและศรัทธาอย่างลึกฝังแน่นลงในจิตวิญญาณจนแยกไม่ออกจากการดำรงชีวิต บ่อยครั้งเหลือเกินที่เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างพลังแห่งศรัทธาอันบริสุทธิ์ กับขอบเขตของกฎหมายบ้านเมือง พล่าเลือนจนแทบมองไม่เห็น และเมื่อความเชื่อนั้นถูกผลักให้ปะทะกับความเป็นจริง มันจึงเกิดเป็นแรงระเบิดที่สั่นสะเทือนไปทั่วทุกองคาพยพของสังคม เรื่องราวของเด็กชายตัวน้อยวัยเพียง 8 ขวบ ผู้ถูกยกย่องและขนานนามจากกลุ่มผู้ศรัทธาว่า อาจารย์น้องไนซ์ เด็กผู้มาพร้อมกับศาสตร์ลึกลับที่เรียกว่าการเชื่อมจิต ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวพาดหัวรายวัน แต่มันคือปรากฏการณ์ระดับชาติ ที่ท้าทายทั้งหลักการทางพุทธศาสนาเขย่าบัลลังก์วงการสงฆ์ท้าทายอำนาจการบังคับใช้กฎหมาย และที่สำคัญที่สุด คือการตั้งคำถามที่กรีดลึกลงไปถึงหัวใจคนไทยทุกคนว่า เรากำลังปล่อยให้สวัสดิภาพของเด็กคนหนึ่งถูกกลืนกินโดยวังวนแห่งศรัทธาหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลที่ใครจะกราบไหว้สิ่งใดก็ได้ แต่มันคือสมรภูมิเดือด ระหว่างอำนาจศรัทธาที่จับต้องไม่ได้ กับอำนาจรัฐที่ถือกฎหมายอยู่ในมือ พวกผมช่องงงแต่จริง
ขออาสาพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่เบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องราวที่ดูเหมือนจะงงๆ แต่แท้จริงแล้วคือความจริงที่เจ็บปวดและซับซ้อนยิ่งกว่าละครฉากใหญ่ กับมหากาพย์การบุกบ้านน้องไนซ์โดยเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม. เหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความโกลาหล และคำถามที่สังคมยังคงค้างคาใจ ท่ามกลางเกมการเมืองและกระแสสังคมที่เชี่ยวกรากนี้ ใครกันแน่ที่เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ใครคือผู้คุมเกมตัวจริง และใครกันแน่ที่กำลังตกเป็นเหยื่อของการปั่น จนหลงทางอยู่ในเขาวงกตแห่งศรัทธานี้ หากเราเพ่งมองให้ลึกลงไป จุดกำเนิดของมหากาพย์เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเด็กชายวัย 8 ขวบผู้ไร้เดียงสาเพียงลำพัง แต่อยู่ที่กลไกการบริหารจัดการที่รายล้อมรอบตัวเด็กดังเงามืด ทั้งการจัดคอร์สสัมมนาที่ดูเป็นระบบระเบียบ การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในราคาสูงลิ่ว และการสร้างภาพลักษณ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับทั้งหลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ และหลักธรรมคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธศาสนาที่เน้นปัญญามากกว่าอิทธิฤทธิ์ เมื่อเรื่องราวลุกลามบานปลายจนกลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมไม่อาจเพิกเฉย
มีผู้ร้องเรียนจำนวนมากชี้เป้าไปถึงความไม่เหมาะสม ทั้งในแง่มุมของการนำเด็กมาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ และการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจบิดเบือนจนนำไปสู่ความงมงาย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ภายใต้การนำของรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชา จึงไม่อาจทนดูอยู่เฉยได้ ต้องขยับตัวครั้งใหญ่เพื่อหยุดยั้งสิ่งที่อาจจะเป็นโศกนาฏกรรมทางสังคม ภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่พม.สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ บุกไปยังบ้านพักหรูในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ใช่เพียงแค่การไปเยี่ยมเยียนตามหน้าที่ราชการปกติ แต่มันคือสัญญาณที่ประกาศก้องว่า กฎหมายคุ้มครองเด็กกำลังจะถูกงัดขึ้นมาใช้ เพื่อทวงถามความยุติธรรมให้กับวัยเยาว์ที่สูญหาย มันคือการตรวจสอบว่า สวัสดิภาพของเด็กชายตัวน้อยคนนี้กำลังถูกละเมิดโดยผู้ที่ได้ชื่อว่าผู้ปกครองหรือไม่ ลองจินตนาการถึงเด็กคนหนึ่งที่ควรจะได้วิ่งเล่นกับเพื่อนฝูง แต่กลับต้องมาแบกรับความคาดหวังดั่งขุนเขาจากสาวกนับหมื่น ต้องนั่งตัวตรงทำสมาธิ ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ที่สาดส่องและเลนส์กล้องนับร้อยที่จับจ้องเป็นเวลานานนับชั่วโมง ต้องกลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งที่ตนเองอาจไม่เข้าใจด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้มันคือการทารุณกรรมทางจิตใจในรูปแบบใหม่ ที่แนบเนียนและโหดร้าย ซึ่งกฎหมายไทยอาจจะยังก้าวตามเล่ห์เหลี่ยมนี้ไม่ทัน แต่ความงงที่กลายเป็นความจริงอันน่าตกตะลึง คือเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐไปถึงหน้าประตูบ้าน แทนที่จะได้รับความร่วมมือ กลับต้องเผชิญหน้ากับกำแพงมนุษย์ และการต่อต้านอย่างเกรี้ยวกราดจากกลุ่มผู้สนับสนุนและครอบครัว มีการงัดข้อกฎหมายมาฟ้องกลับเจ้าหน้าที่อย่างไม่เกรงกลัว มีการอ้างสิทธิความเป็นพ่อแม่ในการเลี้ยงดูบุตร ที่ดูเหมือนจะศักดิ์สิทธิ์เหนือสิ่งอื่นใด และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการใช้มวลชนเป็นเกราะกำบังมนุษย์ทำให้ภาพที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชน ดูเหมือนสมรภูมิรบ หรือเกมชิงไหวชิงพริบทางการเมือง มากกว่าจะเป็นกระบวนการตรวจสอบสวัสดิภาพเด็กธรรมดาธรรมดาอย่างที่ควรจะเป็น คำถามสำคัญที่ทิ่มแทงหัวใจ และช่องงงแต่จริง อยากชวนทุกคนหยุดคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนคือ สรุปแล้วในกระดานหมากรุกนี้ ใครกันแน่ที่โดนปั่น กลุ่มแรกคือเหล่าสาวกผู้ศรัทธาหรือไม่
กลุ่มคนที่ยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินจำนวนมาก และมอบศรัทธาทั้งชีวิตแทบเท้าเด็ก 8 ขวบ เพียงเพราะความโหยหาที่พึ่งทางใจ และความหวังอันริบหรี่ที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ จนอาจลืมใช้ปัญญาไตร่ตรอง กลุ่มที่ 2 คือครอบครัวและทีมงานหรือไม่ ผู้ที่อาจจะกำลังหลงระเริงในลาภยศสรรเสริญ และเม็ดเงินมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามา จนดวงตาพร่ามัว มองไม่เห็นว่าตนเองกำลังทำลายช่วงเวลาที่งดงามที่สุดในชีวิตของลูกหลานตัวเอง บทขยี้วัยเยาว์ของเขาให้แหลกสลายไปกับมือ กลุ่มที่ 3 คือหน่วยงานรัฐหรือไม่ ที่ถูกกระแสสังคมโหมกระหน่ำกดดัน จนต้องเร่งรีบทำคดี จนอาจก้าวล่วงเส้นบางๆ ของสิทธิส่วนบุคคล และกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยโหมกระพือกระแส ให้ฝั่งน้องไนซ์ดูน่าสงสาร ในฐานะผู้ถูกกระทำหรือเหยื่อของอำนาจรัฐ หรือสุดท้ายคือสังคมไทยทั้งประเทศ ที่กำลังถูกชักจูงจมูก ถูกเบี่ยงเบนความสนใจออกจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่วิกฤต ปัญหาโครงสร้างสังคมที่เน่าเฟะ เพื่อมานั่งถกเถียงกันหน้าดำคร่ำเครียดเรื่องเด็กเชื่อมจิต จนลืมมองปัญหาที่แท้จริง หากเราถอดรหัสผ่านแว่นขยายทางกฎหมาย พรบคุ้มครองเด็กพศ 2546
ได้ระบุเจตนารมณ์ไว้อย่างชัดเจนดั่งแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่า การกระทำใด ๆ ที่เป็นการแสวงหาประโยชน์จากเด็ก หรือรูปแบบการเลี้ยงดูที่สุ่มเสี่ยงจะส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจและพัฒนาการ เป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่รัฐมีหน้าที่ต้องเข้ามาแทรกแซงโดยทันที แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงอันโหดร้าย เมื่อความเชื่อมาปะทะกับตัวบทกฎหมาย พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ มักจะพ่ายแพ้อย่างหมดรูปกับความรู้สึกและศรัทธาที่จับต้องไม่ได้เสมอ เหตุการณ์บุกบ้านในครั้งนั้น จึงเปรียบเสมือนปฐมบทของสงครามตัวแทน ระหว่างสองขั้วความคิด ฝ่ายหนึ่งคือกลุ่มเสรีนิยมและนักวิชาการที่ต้องการจัดระเบียบสังคมให้ตั้งอยู่บนฐานของเหตุผลและวิทยาศาสตร์ กับอีกฝ่ายคือกลุ่มความเชื่อเฉพาะทางที่มองว่ารัฐกำลังคุกคามสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา บทสรุปของมหากาพย์เรื่องนี้อาจไม่ได้จบลงง่ายๆ ที่ว่าใครจะต้องเดินเข้าคุก หรือใครจะเป็นผู้ชนะในชั้นศาล แต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบาง และรอยร้าวในโครงสร้างสังคมไทย ที่พร้อมจะงง และไหลตามกระแสไปกับทุกปรากฏการณ์ที่ถูกปั่นขึ้นมาผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
ไม่ว่าศาสตร์การเชื่อมจิตจะมีจริงดั่งคำกล่าวอ้างหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงและเจ็บปวดที่สุด คือรอยร้าวลึกในสังคมไทย และอนาคตของเด็กชายคนหนึ่งที่ถูกขีดเขียนเส้นทางชีวิตโดยน้ำมือของผู้ใหญ่รอบข้างไปเรียบร้อยแล้ว เกมแห่งอำนาจและศรัทธานี้ไม่มีใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว ความจริงที่น่าเศร้าสลดที่สุดคือ เราอาจจะกำลังร่วมมือกันสร้างบรรทัดฐานที่บิดเบี้ยว และส่งต่อสังคมที่ไร้ตรรกะให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปรับช่วงต่อ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังมีเงื่อนงำดำมืดที่น่าสงสัย หรืออยากให้เราขุดคุ้ยเจาะลึกประเด็นไหนต่อเพื่อตีแผ่ความจริง อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นการยืนยันว่า คุณจะไม่ยอมพลาดทุกเรื่องราวที่ดูเหมือนจะงง แต่เนื้อในคือความจริงอันเข้มข้นจากพวกเรา สำหรับวันนี้ งงแต่จริงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในประเด็นหน้าที่รับรองว่าจะต้องสั่นสะเทือนความคิดของคุณแน่นอน สวัสดีครับ